มีถังหมักเบียร์บ่มเบียร์ต่างๆทุกคน ใหญ่โตเนาะ อ้าวทุกคนพ้อกันอีกแล้วเนาะกับช่องบ่าวคำ Channel เช่นเก่าเช่นเคยเนาะ มื้อนี้บ่าวคำจะพาทุกคนมาเบิ่งเขตอ่าบ้านสารคำต่อทุกคนเนาะจากคลิปที่แล้ว ว่าเป็นจั่งใดเนาะอันนี้ร้านซินดาสารคำทุกคน เป็นร้านดังเนาะมีสาขาหนึ่งก็อยู่ทางในเมืองพู้นแหละแถว Walking Street เนาะแถวแคมป์ของ สาขาอ่าสาขาตัวนั้นเป็นสาขาที่สองทุกคน สาขานี้เป็นสาขาแรกเนาะ นี่เขตสารคามก็เป็นที่ตั้งหนึ่งที่สำคัญทุกคนเนาะ เป็นต้นแม่นโรงงานเบียร์ลาวทุกคนเนาะ เบียร์ลาวบริวเวอรี่เนาะ เดี๋ยวพาทุกคนขี่ชมเนาะโรงงานเบียร์ลาว ทางด้านนอกทุกคนเนาะเป็นจั่งใดสภาพปัจจุบันนี้กำขวานี่แม่นเข้าห้องการบ้านสารคำใต้ทุกคนเนาะ เข้าสู่ห้องการบ้านสารคำใต้แถวนี้แม่นตะกี้มันสวนสารคำทุกคนเนาะเป็นร้านอาหาร ปัจจุบันนี้ก็เป็นบ่อนจอดรถของพนักงานบริษัทเบียร์ลาวเนาะเขตนี้เขาจะฮ้องว่าโค้งสารคำทุกคนเนาะหรือว่าโค้งโรงงานเบียร์โรงงานเบียร์นี่มัน โอ้ใหญ่โตทุกคนเนาะเด้เอาเบิ่งเอาซะ พาทุกคนมาชมเนาะโรงงานเบียร์ลาวในปัจจุบัน มีถังหมักเบียร์บ่มเบียร์ต่างๆทุกคน ใหญ่โตเนาะ นี่ก็เป็นขัวคนย่างข้ามทางอันทำอิฐของประเทศลาวทุกคนเนาะแต่ว่าใช้ในองค์กรเนาะบ่ได้บ่ได้ใช้ใน Public เนาะสาธารณะนะหรือว่าสะพานลอยเนาะภาษาไทย เบียร์ลาวเพิ่นเจ้ออยู่นี่เลย เบียร์ลาวนี่ก็แม่นอาคารบริหารทุกคนเนาะ เป็น Head Office เนาะตัวนี้นี่บ่อนขนเบียร์ออกไปจำหน่ายเนาะจุดพักสินค้าต่างๆโรงงานเบียร์นี่มันใหญ่แรงทุกคน ใหญ่แรงโรงงานเบียร์ลาวปัจจุบันก็มีสองบ่อนทุกคนเนาะอยู่ Vientiane กับบ้านสารคำนี่เนาะ แล้วก็อีกสาขาหนึ่งอยู่ทางภาคใต้ทุกคนเนาะทางจำปาสัก แล้วบ่าวคำก็บ่รู้ว่าตั้งอยู่บ้านใดทุกคนเนาะแต่ว่ามีโรงงานหนึ่งอยู่หั้นถือว่าโรงงานเบียร์ลาวในปัจจุบันในประเทศลาวนี่ก็มีสองแห่งดังที่บ่าวคำเว้าไปหั้นเนาะทุกคน นี่มันเขตอ่า ทางแยกไปดงคำช้างทุกคนเนาะ ถ้าเราเลี้ยวซ้ายจะไปดงคำช้าง ทางตัดใหม่ทุกคน ไปดงคำช้างเลี้ยวซ้ายนะ ถ้าไปซื่อก็เส้นเก่าเส้นเคยทุกคนเนาะ ไปสู่ อ่า หนองไฮบ่ อ่า ว่าซั่นซะ เอามาต่อกันทุกคน เมื่อกี้สายเข้า เออ กดวางหน่อยหนึ่ง เขตนี้ก็จะเป็นเขตทดลองเอ่อการปลูกข้าวทุกคนเนาะ ปลูกข้าวต่างๆ ป้อนเข้าสู่โรงงานเบียร์เนาะ เป็นบ่อนทดลอง เพิ่นก็จะปลูกเบิ่งเนาะว่าเบียร์ตัวใดมัน เอ่อ แม่นหยัง เหมาะสมกับข้าวประเภทใดแบบใดหั้นนะ เออ ก็สิประมาณนี้แหละ นี่เพิ่นจะขายลูกกอล์ฟทุกคนเนาะ ลูกกอล์ฟ ศูนย์ป้องกันพืช กระทรวงกสิกรรมและป่าไม้เนาะ กรมปลูกฝัง เอ้ย เขตนี้ก็จะมีตัวแทนจำหน่ายเบียร์ลาวทุกคน เบียร์โกน เบียร์ดำ เบียร์หยังมีครบทุกอย่างเนาะ นี่ก็เป็นร้านขายทาสขายโต๊ะหิน เครื่องปั้นต่างๆ ก็มีอยู่ทั่วไปทุกคนเนาะ ตามแต่ละคลิปที่บ่าวคำลงให้ทุกคนได้เบิ่งหั้นแหละ อ่า ก็บ่แม่นเรื่องแปลกเนาะ แต่หลักๆก็แม่นพาทุกคนมาเบิ่งบรรยากาศ อ่า ตัวเมืองซื่อๆเนาะทุกคนเนาะ บรรยากาศตัวเมือง บรรยากาศ อ่า สภาพรวมของ Vientiane ตามหัวข้อตามคอนเซปต์ของทางเรานั่นแหละเนาะ ในเมื่อเราเลาะ Vientiane ทั่วแล้ว เราก็สิพาเลาะออกไปเขต อ่า ต่างแขวงหยังก็รอเฝ้าติดตามเบิ่งนำกันเด้อทุกคน ในร้านขายพาเลท ร้านขายเครื่องใช้เนาะ โรงเรียนประถมสมบูรณ์พรธิดา ร้านอาหารรับทรัพย์ทุกคน เขตนี้บ่าวคำก็บ่รู้ว่าบ้านหยังเดะนี่ อ่า เดี๋ยวอ่าน ซอกอ่านชื่อก่อน กายสารคำแล้วบ่ เขตนี้เป็นบ้านอิหยัง เขตนี้บ้านนาไฮทุกคนเนาะ บ้านนาไฮเมืองหาดทรายฟอง อันนี้ก็อิตาเลียนลาว อิตาเลียนไทยลาว วอลโว่ บ่อนขายกลจักรทุกคน ปัจจุบันนี้ก็น่าจะปิดตัวไปแล้วเนาะ บริษัทขนส่งสากล นี่ก็เป็นตัวแทนจำหน่ายโกเบโกลาว ขายรถดั้ม ขายรถซันนี่ต่างๆ โกบอกโกเบ อันนี้แม่น Lao Country Club ทุกคนเนาะ อ่า บ่อนสนามกอล์ฟ สนามกอล์ฟ อ่า เขาจะฮ้องว่าอิหยังวะ ศูนย์วัยหนุ่มใช่ป่ะ สวนวัยหนุ่มใช่ป่ะทุกคน เนาะ สมัยแต่กี้เดี๋ยวเพิ่นเขียนใส่ว่า คณะพัฒนาและส่งเสริมอาชีพชาวหนุ่มเยาวชนลาวเนาะ อยู่ใกล้เขตสนามกอล์ฟนี่แหละ คันทรีลาวนี่แหละทุกคน นี่ก็จะขายเครื่องขายเสื้อผ้า ต่างๆเนาะ เขตบ้านนาไฮทุกคน บริษัทไตรลอนลาว บีล่าคาต้าเนาะ น่าจะเป็นคาเฟ่บ่ตัวนี้ คาเฟ่และล้างรถพร้อมทุกคน เขาว่าเขตนี้มีวัดเก่าพร้อมทุกคนเนาะ เดี๋ยวบ่าวคำแวะถามก่อนว่าวัดเก่าอยู่ไส สบายดี เราถามเด้อเจ้า เขาว่าวัดร้างบ้านนาไฮอยู่ไสเจ้า
อ๋อ ไปตอนเขาว่ามันมีพญานาคกันนะ
เออโดย โดย
เอ๊ะเข้าอยู่บนรถรถรถออก
อยู่ สิบล้อหั้นบ่
อ้าวแม่นแม่น
อ๋อ เลิก เลิกบ่เจ้า
บ่มันมีอันป้ายเนี่ยมันมีป้ายตัวอันวงวนสีขาวคล้ายๆกับลูกศรนั่นเลยเข้าอันนั้นเลย
อ๋อ โดย ๆ ขอบใจเด้อ
เลือกไปแล้วถามตำรวจคืนนั้นแปะกับตำรวจเลย
อืม โดย ๆ ขอบใจ ขอบใจหลาย เอาทุกคนเนาะ เดี๋ยวพาทุกคนแวะเบิ่งวัดร้างเนาะ วัดร้างที่ เอ่อ หากะบูรณะแล้วหว่างหนึ่งทุกคน ไปเบิ่งสภาพรวมนำกันเป็นจั่งใด เขาว่าวัดนี้เนี่ย โอ้ ศรัทธาก็หลายสมควรทุกคน เนื่องจาก อั่น ผู้ใดมาขอหยังก็ได้เนาะ อืม เฮ็ดห้องการบ้านนาไฮทุกคน เอ้า ไปเบิ่งนำกันจะเป็นจั่งใด เดี๋ยวสิว่า โอ้ย คือบ่พามาแวะนั่นนี่แหน่ มีแต่ขี่รถเลาะอย่างเดียวว่าบ่าวคำพัดว่า นี่ก็เขตร้านตำยำดาดหมูอ้วนทุกคนเนาะ อ่ะ เดี๋ยวพาทุกคนเข้าไปเบิ่งวัดว่าเป็นจั่งใด เอื้อยเพิ่นว่า อั่น ฮอดป้อมตำรวจแล้วแม่นเลี้ยวขวาโลด วัดอุทกวาวิไล ห้าร้อยเมตรทุกคนเนาะ อ่ะ ไปเบิ่งนำกันว่าเป็นจั่งใดสภาพรวม อันนี้เส้นทางเข้าบ้านสีฐานทุกคนเด้อ สีฐานใต้บ่ อืม สมควรทุกคนทางนะ ເອົາ ฟ้าวเป็นระยะทุกคนเด้อ ขี้ฝุ่นหลายโพด ย้านเข้าปากเข้าดังเนาะ ບ່ອນແຍກຫີນແຍກຊາຍທຸກຄົນ มันก็จะส สต็อกหินทรายมาเทแล้วก็คัดออกว่าหินเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามไปเนาะ เส้นทางนี้ที่จริงก็เชื่อมต่อไปบ้านหนองคำแสนทุกคน อ่า ไปทางวัดหนองคำแสนซั้นดอก วัดป่าบ้านโพนเงินบ่เขาฮ้อง ร้านจูข้าวหอม ขายเครื่องดื่ม ทางเข้าวัดเก่า วัดหนองแสงสุวรรณนาคารามทุกคนนะ เอ้า เข้าไปเบิ่ง ว่างามสมคำล่ำลือแท้บ่ทุกคนเนาะ ก็เป็นทางลงบ่อหินบ่อทรายทุกคนเนาะ ลงบ่อหินบ่อทราย เส้นทางก็ขุมพอสมควรทุกคน เอ้า อืม เข้ามาก็จะเป็นโรงคัดแยก หินทรายต่างๆนะทุกคน เราจะเลี้ยวซ้ายไปทางวัด เขาฮ้องว่าอยู่หลังอิหยังวะ อ่า บ่อนศูนย์ดาวเทียมของ Vientiane นี่บ่อนคัดแยกหินทราย ก็จะเป็นอิหยัง บ่อนสต็อกเนาะ ดูดขึ้นมาจากน้ำของแล้วก็มาสต็อกอยู่นี่ ทางเข้าวัดเก่าทุกคนเนาะ เลี้ยวซ้ายเพิ่นว่า นี่ก็เป็นแคมป์ของทุกคน อันฝั่งนั้นก็เป็นฝั่งไทยเนาะ ฝั่งนี้เป็นฝั่งลาวเรา เดี๋ยวพาทุกคนย่างชมบรรยากาศเนาะว่าเป็นจั่งใด วัดเก่า มีโมงปิดเปิดจบเจือทุกคน เปิดจันทร์หาศุกร์ สิบโมงหาห้าโมง เสาร์อาทิตย์เก้าโมงหาห้าโมงเนาะ เอาเบิ่งนำกันว่าเป็นจั่งใด บรรยากาศด้านในทุกคนเนาะ เป็นร่มเป็นเงาจบเจือเลยเนี่ย มีกกสำสาเนาะ มีโต๊ะหินให้นั่ง นี่แม่นสิมเก่าทุกคนเนาะ ปีหนึ่งเก้าเก้าหก วัดหนองแสนสุวรรณนาคาราม อืม มีคำอธิบายเนาะ วัดนี้มีชื่อว่าวัดหนองแสนสุวรรณคาราม เนื่องจากว่าสองหนองนี้เชื่อชื่อว่าหนองแสง แต่ก่อนทุกวันศีลแม่นมีแสงออกจากหนองนี้ ซึ่งปัจจุบันยังอยู่ในเขตศูนย์ดาวเทียม สุวรรณะแปลว่าอุดมไปด้วยเงิน ทองและคำ นาคารามแปลว่า บ่อนสถิตของบรรดาพญานาคว่าซั้นเนาะ อ่ะ เดี๋ยวพาทุกคนย่างชมบริเวณอ้อมรอบทุกคน เอานี่ก็บ่อนธูปต่างๆ เพิ่นปักเนาะอยู่ทางหน้าวัด นี่น่าจะเป็นพระธาตุเก่าทุกคนเนาะ บริเวณอ้อมวัดนี่แหละ มีหินสีขาวทุกคนเนาะ ทางด้านใน ก็อยู่บริเวณหลังศูนย์ดาวเทียมทุกคนเนาะ ศูนย์ดาวเทียมลาว เพิ่นก็กำลังปลูกสร้างเพิ่มเติมเนาะ จะพาทุกคนย่างอ้อมบริเวณวัด ຖ້າຈະວ່າເປັນວັດກໍໜ້າຈະບໍ່ແມ່ນທຸກຄົນເນາະ ໜ້າຈະເປັນຫໍຈັກຢ່າງ ເປັນຫໍເປັນໂຮງຕ່າງໆຊີ້ເນາະ ອືມ ຖ້າວັດຕ້ອງມີຄູບາຫຍັງທຸກຄົນ ແຕ່ຍັງບໍ່ເຫັນເທື່ອເນາະ ເບິ່ງກ່ອນທາງໃນມີຄູບາບໍ່
ใกล้มันมันอยู่แถวกุ๊กขานี่ ของน้ำนี่
ອືມ ເພິ່ນກໍກຳລັງຈະປູເດີ່ນທຸກຄົນ
ปากบิดปากเบี้ยวมันเบ้าคือเราเนาะ
ນີ້ທາງເຂົ້າສູນດາວທຽມລາວເນາະ
เออผู้ใดมาจมมัน
เที่ยวแล้ว มาเป็นนั่นตัวที่เดียนอยู่นี่เนาะ ความตลอกกอกของมัน
โอ้ยวัดนี้มันดีว่ะ วัดนี้ไปรู้ดีว่ะ
ມັນກໍຈະມີທາດບູຊາຕ່າງໆ ທາງດ້ານນອກທຸກຄົນເນາະ ດຽວບ່າວຄຳພາເຂົ້າໄປຊົມເນາະ ບັນຍາກາດທາງດ້ານໃນວ່າເປັນຈັ່ງໃດ ທາງໜ້າກໍງາມດີທຸກຄົນເນາະ
ใจยืมเขามาใส่ ไปยืมไปยืมประจำ
ໂອ້ ວັດທາງດ້ານໃນ ເນາະທຸກຄົນເນາະ ທາງໃນເຮົາບໍ່ໄດ້ເວົ້າຫຍັງ ເນື່ອງຈາກຢ້ານລົບກວນຫຍັງເພິ່ນເນາະ ເວົ້າທາງດ້ານນອກກໍໄດ້ຄ່ອຍໆ ສະພາບລວມທຸກຄົນ ກໍເປັນປະມານນີ້ທຸກຄົນເນາະ ພາທຸກຄົນມາເບິ່ງວັດເກົ່າເນາະ ວັດ ອ່າ ເມືອງຫາດຊາຍຟອງນີ້ແຫຼະ ມີກົກໄມ້ໃຫຍ່ທຸກຄົນ ຢູ່ທາງໜ້າວັດນີ້ເນາະ ເອົາຕົວເລກນະ ຂາຍข้าวหลาม
แม่น ข้าวหลามท่าเดื่อ
ข้าวหลามท่าเดื่อแม่แม่เพิ่นขาย ผู้ใดมาลิ้นก็มาอุดหนุนเพิ่นได้เนาะ มาลิ้นมาชม
ของใหม่เด้อ ข้าวหลามข้าวใหม่
ข้าวใหม่มีแล้วแม่
แม่น มีแล้ว
อ้าว เกี่ยวกันแล้วว่ะส่ำนี้
เกี่ยวลางคนเขาเจ้าดำพอดีเขาเจ้า
อ๋อ เกี่ยวไวเนาะ อืม ทุกคนมีจานบูชาขันห้าขันหกด้วย เสาร์อาทิตย์คนคือสิหลายนะแม่เนาะ
แม่น
มื้อเช้านี้ถือว่าธรรมดาวะนี่
แม่นค่ะ
อืม
วันอาทิตย์คนหลาย วันอาทิตย์วันเสาร์
เป็นกับ เป็นกับเรามาเช้าโพดบ่
แม่น
<laughs>
วันนี้เขาคือว่าเจ้า ลงเฮือนมวยว่ะ โอ้ย นั่นแหละเจ้าบ่คือตะกี้แหละ
เอาทุกคนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะ
ทางแล้วบ่คือตะกี้
พาเบิ่งวัด
ยังลั่นได้
อ่า เก่าอยู่เขต บ้านหยังนี่แม่
บ้านนาไฮ
ยังนาไฮอยู่บ่นี่
นาไฮ
โอ้ ยังนาไฮอยู่เนาะ บ้านนาไฮทุกคนเนาะ เมืองหาดทรายฟอง นครหลวง Vientiane เนาะ อ้าว บ๊ายบายทุกคน พบกันใหม่ในคลิปหน้า เดี๋ยวคลิปนี้ลาไปก่อนทุกคน บ๊ายบาย.